สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนาเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่เพจของ Touch for You ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีการรีวิว gadget ตัวใหม่ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็น gadget ที่จำเป็นต้องมีนะคะ เพราะว่า ตัวนี้สามารถใช้ในการทำชีวิตประจำวันต่างๆนะคะ ให้มี เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวหลักฐานละกันเนาะ โอเคค่ะ งั้นเรามาแกะตัวนี้ดูก่อนนะคะ อันนี้นะคะคือตัว Proof นะคะ PF 450 Max นั้นไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเดิมค่ะ ก็หอบหิ้วกันมาด้วยนะคะ อยู่ไหมเอ่ย
สวัสดีครับ
อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเรามาดูตรงนี้กันหน่อยนะคะ ถ้าจะ unbox แกะกล่องตัวนี้นะคะพอเปิดมาปุ๊บนะคะ ก็จะเจอนี่ นัทจะบอกว่า วันนั้นก็ลองแกะดูแต่ด้วยความฉลาดของตัวเองนะคะ แกะไม่เป็นค่ะ จริงๆแล้วแค่ดึงตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ นี่ดึงอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สามารถดึงเจ้าตัวนี้ออกมาได้เลยค่ะ นี่ง่ายๆเลยนะคะ
นี่นะครับให้ดูเลยตัวคือกล้องตัว
ใช่
Action Cam
ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Action Cam นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเขาให้นิยามของคำว่าแบตอึดนะคะ โดยที่ถ่ายได้ 1 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะ และที่สำคัญภาพก็คมชัดด้วยค่ะ
ความละเอียดถึง
อรรถประโยชน์
4K
จริงเหรอ
ใช่
และที่สำคัญนะคะ เอาไปติดกล้องหน้ารถก็ได้นะคะ หรือว่าเอาไปทำนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะเอาไปถ่ายเวลาที่เรารีวิวต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นัดขอวางตัวนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้กล่องนะคะ แกะตื้บดึงขึ้นมาปั๊บนะคะ นี่เราก็จะเจอพวกอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในนะคะ เยอะมากจนกระทั่งนัดไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย
ส่วนพวกนี้จะเป็นพวกล็อกกับมุมต่างๆครับ เวลาที่เราจะเอาไปใช้กับพวกจักรยานมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็นแบบขาตั้งกล้องอะไรพวกนี้มันจะเป็นรูปแบบการล็อกแบบต่างๆให้มุมตามหัวใช่ครับ
อ๋อ เนี่ยค่ะ โอ้ย เยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้น่าจะแกะแบบเร็วๆเลยนะคะแล้วอันนี้คะ
นี่ครับเป็นแบบฐานสติกเกอร์เอาไว้แปะครับ
ฐานสติกเกอร์ก็ให้มาด้วยนะคะ แล้วตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวกฐานล็อกเหมือนกันนะคะ
ฐานล็อกท็อป ฐานล็อกครับ
อยากแกะมาให้ดู
นี่ อันนี้เลยเป็นฐานล็อกสำหรับใช้กับพวกขาตั้งกล้องครับ
จุ๊บจุ๊บ นี่นะคะ ฐานล็อกขาตั้งกล้อง แล้วก็ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับสายสะพายปะ
ใช่ครับเป็นสายเป็นเอาไว้แบบห้อยคอพาดกระเป๋าอะไรทำนองนี้
งั้นนั้นไม่แกะเนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็น
ตัวล็อกตัวหนึ่งเหมือนกันครับ
ตัวล็อกตัวหนึ่งนะคะ
ครับ
อ๋ออุปกรณ์ครบ แล้วก็มีคู่มือมาให้ด้วยนะคะแล้วก็มีประกันมาให้ด้วยค่ะนะคะ
คู่มือครับ
เอาครบเลยอันนี้เป็นภาษาไทยนะคะสามารถที่จะอ่านได้ง่ายๆเลยนะคะเพื่อทำความเข้าใจนะคะหรือจะดูคลิปตัวนี้ไปพร้อมๆกันก็ได้ค่ะ และอันนี้ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดอันนี้คือ
เป็นเกลียวหมุนครับเหมือนใช้กับตัวขาตั้งกล้องเหมือนกันครับตัวนี้
เกลียวหมุนเนาะ
ใช
นี่่ แล้วก็มีสายชาร์จด้วยค่ะนะคะ นี่เลยสายชาร์จตัวนี้นะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับ
นี่ครับ เสริมนิดนึงครับขอให้ดูตัวสายชาร์จก่อนนี่ Type C
Type C นะคะค่ะถ้างั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงดีกว่าค่ะว่ามีวิธีการใช้เจ้าตัวนี้ยังไงบ้าง
ทีนี้เรามาดูรอบๆตัวเครื่องของกล้อง Action Cam ครับตัว PF450 Max ครับว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มจากตัวเลนส์ครับตัวเลนส์นี้ครับสามารถบันทึกวิดีโอได้ระดับ 4K และภาพนิ่งได้ระดับ 12 ล้านพิกเซลหันมาข้างหลังครับนี่เลยจะเป็นจอแสดงผลสำหรับควบคุมต่างๆสามารถถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งและเป็นแบบทัชสกรีนแตะเพื่อแสดงฟังก์ชันต่างๆได้ ด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นชัตเตอร์ครับสามารถใช้ได้ทั้งการถ่ายภาพและ ถ่ายวิดีโอ ปุ่มฝั่งนี้เป็นปุ่ม power สำหรับเปิดปิดเครื่อง ด้านข้างตรงนี้ครับจะมีปุ่มอยู่ให้เรากดลงไปครับ แบบนี้รอนะครับ แล้วมันก็จะสามารถงัดขึ้นมาได้ ตรงนี้ครับจะมีช่องเชื่อมต่อแบบ Type C และ USB 2.0 Micro USB ครับ ปิดไปฟึบอีกฝั่งหนึ่งครับด้านล่างมีให้เปิดเหมือนกัน เปิดมาปึ้งตรงนี้จะเป็นช่องใส่ตัว Micro SD card แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับสเปคของมันครับเริ่มจากหน้าจอครับเป็นหน้าจอ LCD แบบสัมผัสครับดูนะสัมผัสได้ด้วยความละเอียด 2 นิ้วครับมีเลนส์มุมกว้าง 170 องศาครับรองรับ Micro SD card ได้สูงสุด 128 GB ครับ support การเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เพื่อไปแสดงผลในสมาร์ทโฟนของเราได้และสามารถบันทึกไฟล์ในรูปแบบ MP4 และรองรับภาษาไทยนี่ไงภาษาไทยเต็มเลยการถ่ายวิดีโอก็ในระดับ 4K ภาพนิ่ง 12 ล้านพิกเซลและถ้าสมมติใครที่เป็นสายแบบลุยอะไรมองนี้ครับชอบไปภูเขาน้ำตกอะไรตรงนี้บอกเลยสบายกันน้ำลึกได้ 10 เมตรจะเอาไปลุยตามภูเขาหรือว่าจะเอาไปเล่นน้ำว่ายน้ำอะไรพวกนี้ก็ทำได้ไม่มีปัญหาครับ
อุ๊ยอย่างนี้มันก็เหมือนกับตัว gimbal เอ้ยตัวไอ้นี้ป่ะคะ
ก็เนี่ยอย่างที่บอกครับเป็น Action Cam ครับสามารถใช้ได้ในสถานการณ์ไม่ว่าจะเอาไปติดมอเตอร์ไซค์จะเอาไปแบบลงน้ำลุยเขาติดตามกล้องเวลาพายเรือ หรือว่าจะเอาไปแบบซ้อมว่ายน้ำดำน้ำได้ในพวกนี้สามารถ พอได้เลยตัวนี้
อย่างนี้ก็ติดหมวกกันน็อกได้ด้วยใช่ไหม
ไม่มีปัญหาเลยครับเพราะว่าอย่างอุปกรณ์ติดที่มาก่อนหน้านี้มันมีตัวล็อกที่เราเคยโชว์ก่อนหน้านี้แต่ผมตัดภาพไปให้ดูตอนแรกนะตัวล็อกต่างๆนี่ไงที่มันหมุนภาพขึ้นมาอยู่พวกนี้เราสามารถเอาไปติดกับที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องมอเตอร์ไซค์หรืออะไรพวกนี้ก็ติดได้เหมือนกันหมดเลยครับ ต่อมาครับเรามาดูฟังก์ชันในตัวกล้องก่อนครับอย่างที่ผมบอกไปครับตัวนี้สามารถบันทึกภาพได้ระดับ 4K แถม ถ่ายภาพนิ่งได้ 12 ล้านพิกเซลครับนอกจากนี้เมื่อกดเข้าไปเราสามารถตั้งค่าต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบหน่วงหรือไปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอแบบสไลด์ตามโหมดตัวพวกนี้ เข้าไปในการตั้งค่าสามารถปรับความละเอียดวิดีโอได้ไม่ว่าจะเป็น 4K 2K Full HD ไล่ลงมาถึงระดับ HD ครับสำหรับ การปรับความละเอียดเพื่อให้ถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดมากขึ้นมีฟังก์ชันลดการสั่นไหวแบ่งช่วงวิดีโอ FOV ครับสำหรับการถ่ายในรูปแบบต่างๆและตัวนี้ครับยังสามารถต่อ Wi-Fi ได้กับมือถือเพื่อสามารถแสดงภาพหรือวิดีโอบนมือถือได้ด้วยครับซึ่งผมจะแสดงในช่วงถัดไปครับ สำหรับการเชื่อมต่อนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ผ่านระบบ Wi-Fi ครับผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่า RoadCam ครับ สามารถดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน RoadCam นี้ตัวนี้ได้พิมพ์ตามนี้เลยครับ ROADCAM โหลดได้ทั้งใน iOS และ Android เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเปิดเข้าไป นี่ครับจะทำการเชื่อมต่อกับกล้องครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับกล้องตัวนี้ไม่ว่าหันไปตรงไหนมันก็จะแสดงผลภาพตามนี้เลยดูดิ
โอ้ยเหมือนเลยค่ะทั้งมือถือแล้วก็ทั้งตัวเว็บแคมตัวนี้เลยนะคะ
ก็จะแสดงภาพเหมือนกันแบบเรียลไทม์สามารถใช้ตัวมือถือเป็นแทนชัตเตอร์ถ่ายได้ทั้งภาพและวิดีโอและเมื่อถ่ายเสร็จแล้ว ภาพก็จะสามารถแสดงผลในมือถือให้เราเข้าไปกดเปิดดูได้ทันทีครับ
เดี๋ยว นั่นหมายถึงว่าเวลาภาพนะคะขึ้นมาจากทางด้านของกล้องแล้วมันจะไปอยู่ที่มือถือได้เลยเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ
เป็นไงกันบ้างคะเมื่อกี้นะคะเราไปดูรีวิวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพก็ดีวิดีโอคลิปก็ดี และวิธีการใช้เจ้าตัวเครื่องตัวนี้ก็ดีนะคะ ดังนั้นนะคะนัดขอบอกเลยว่าค่ะว่าเจ้าตัว Proof นะคะ PFC 150 Max นะคะ สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจนะคะหาซื้อได้นะคะที่ร้าน IT City นะคะ ใกล้บ้านคุณเลยนะคะวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าจะไปดูทางตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ ไม่อยากคืนแล้ว เดี๋ยวจะลองไปใช้เล่นดูอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ไว้คราวหน้าอยากดูรีวิวอะไรนะคะ ก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาได้ใต้รีวิวตรงนี้เลยค่ะ งั้นนัดขอลาไปก่อนนะคะ ดึกแล้วกลับบ้านบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ